ครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้พอเที่ยงก็ได้ทำตามสัญญาแล้วก็เอาเงินที่ว่า FC เพิ่นฝากไว้ 1,000 บาทครับผมไปซื้อผลไม้รากไม้ แล้วก็เป็นน้ำส้มน้ำหวานครับผมเป็นดอกไม้ดอกตอกเนาะเอามาไหว้อากง แล้วก็มาขอขมากรรมให้เพิ่นนำเพราะว่าลูกหลานบ่ฮู้จักครับเอากระถางธูปใหญ่ๆนี่ครับไปตั้งตันเพิ่นไว้ เวลาเพิ่นลงมาก็ลงมาลำบากเนาะตามที่มี FC เพิ่นเว้าสู่พอเที่ยงฟังนั่นล่ะครับ พอดีมื้อนี้ก็มาขอขมากรรมกับปู่ย่าตายายหรือว่าอากง เราก็เลยขออนุญาตยับกระถางธูปลงมาไว้นี่ครับผมเอามาไว้ตรงนี้ของไหว้อยู่ด้านหน้าเนาะวันนี้เพิ่นก็คือสิสะดวกสบายแล้วครับลงมาเอาสิ่งของที่ลูกหลานมาไหว้ ครับท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้ป้าพูดมันก็หยอกล้อกันอยู่เนาะเพิ่นจะขอครับผมเพิ่นจะจุดธูปเสี่ยงทายขอนำอากงเนาะหรือว่าปู่ย่าตายายครับผม เพราะว่าเฮามามื้อนี้มาไหว้ก็บ่ได้มีร่างทรงร่างหยังครับก็จะขอแนวนี้ล่ะครับ เพราะว่าเฮาบ่สามารถที่จะสื่อสารกับเพิ่นได้เฮาก็จะขอออกมาทางธูปเสี่ยงทายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ถ่าเบิ่งครับท่านผู้ชมถ่าเบิ่งรอดูนะครับว่าคุณแม่พูน จุดธูปเสี่ยงทายขอแล้วเพิ่นจะให้ออกมาเป็นตัวใด จะเป็นตัวเลขที่ท่านผู้ชมคิดไว้หรือว่าจะถืออกถือใจมากน้อยส่ำใดก็ถ่าเบิ่งนำคุณยายพูนครับผมเนาะ
เทวะทละทละวิสเมยคตปนาคติทันตาสันติเกยังมุนิรวัตวัจนังทาตโวเมจรันโต ธั มสวนกโลยัมทันตาธรรมสวนกโลยัมทันตา
จุดอีกป่ะ ใหม่ๆโลด
ธรรมสวนกโลยัมทันตาธรรมสวนกโลยัมทันตาสาธุ เทพเจ้าเราเทพเทวดาทั้งหลายตลอดทั้งพระแม่นางธรณี เจ้าที่เจ้าทางว่าอากงอาปะอาแปะอากงก็ดี มื้อนี้วันนี้ลูกหลานมาขอสุขขอลาภเสียงไทย มันไม่ถูกก็ขอให้เห็นสิให้ สิปูตัวใด งวดมันออกวันที่เท่าไหร่
วันที่2ครับ2 พฤษภา
วันที่2 พฤษภานี่ขอให้ ดลบันดาลให้ลูกให้หลานนี่เห็น สาธุ เชิญเทวดาเพิ่นลงมาเป็นสักขีพยานแล้วขอให้ อาแปะอากง โปรดผายลูกหลาน สาธุ
ขอโชคขอลาภ คันสิออกอีหลีคันสิให้อีหลีให้ออกไปในธูปเด้อปู่เด้อลูกหลานมาคารวะขอโชคขอลาภ
เอาใส่ผลหน้าป่าใส่บักสมโอนะ ถ้าใส่บักสมโอนะใหญ่ๆโลดมันจังบ่ตีงเพราะมันสิแน่นติ๊กเลยล่ะ ครับโอเคเลย
สาธุให้ฮู้ให้เห็นในหันล่ะปู่คันสิโปรดสิผาย
เนาะป่าเนาะ
มื้อนี้ก็ได้
บุญแล้วไม่มีลูกทำบุญทำทาน
ได้ม่วงมา
ลูกหลานบ่แม่นผู้หูแก้วตาทิพย์เนาะ
อาศัยปู่นั่นล่ะ
อาศัยปู่ย่าตายายอาแปะอากงอยู่นี่ละบอกออกมาในธูปเสี่ยงทาย ถ้ามันจะเป็นตัวเลขที่จะออกงวดของวันที่2 พฤษภาคมพ.ศ. 2564 ก็ให้ออกมาให้ลูกหลานได้เห็นชัดๆในธูปเสี่ยงทายเลย
ข้างใต้ก็คือเลข 5เนาะ ข้างใต้ใต้ เลข 5เลข 0เลข 4
นี่ครับท่านผู้ชม ตัวข้างบนนี่พอเที่ยงมองเบิ่งจังใดก็เป็นเลข6ครับผม ตัวกลางเป็นเลข7เลขตัวสุดท้ายนี่น่าจะเป็นเลข5ครับเนาะ ตามจริงก็ยังใหม่เพราะในหมดอยู่ครับผมแต่ว่าพอเที่ยงเบิ่งว่า น่าจะเป็นเลข5ละครับ6 7 5โอ้อีครับท่านผู้ชมเห็นบ่ พอพอเที่ยงซุ่มเบิ่งไกลๆแล้วเลข5ชัดเจนขึ้นเลยครับเห็นบ่6 7 5ครับ6 7 5ลองเบิ่งเด้อครับงวดก่อนออก56กับ87งวดนี้อาจจะเหลือตัวที่มันเป็นตัวหลังก็ได้เนาะหรือว่าเป็นตัวหน้าครับมาร่วมกัน ก็จะเป็น6 7 5ครับผมนี่เป็นธูปเสี่ยงทายที่คุณแม่พูนหรือว่าป้าพูนเพิ่นได้มา ขอกับอากงหรือว่าปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงจุดนี้เนาะอย่างแม่พูนเองเพิ่นก็เป็น แต่ว่าเป็นคนสื่อสารกับนาคน้อย ครับผมเพราะว่าเวลานาคน้อยเพิ่นลงก็จะมีแม่พูนล่ะครับเพิ่นอยู่ใกล้เพราะว่าจะคอยสื่อสารว่า ปู่ย่าตายายหรืออาแปะอากงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอยากได้หยังจังซี่นะครับท่านผู้ชมหรือว่าเพิ่นจะให้โชคให้ลาภจังใดจังซี่นะ พอเที่ยงก็เลยถือโอกาสให้คุณแม่พูนเพิ่นเป็นคน จุดธูปเสี่ยงทายขอกับปู่ย่าตายายหรือว่าอากง เพราะว่ามื้อนี้จะบ่มี บ่ว่าจะเป็นนาคน้อยหรือว่าลุงต่อมเพิ่นก็บ่ลงครับมื้อนี้ ก็จะขอจากธูปเสี่ยงทายนี่ล่ะครับเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชม ท่านใดชื่นชอบก็ให้เอาสมุดปากกามาจดไว้ครับผมเพราะว่ายังอยู่หลายมืออยู่ครับหลายมืออยู่เนาะ เพราะว่าคันใส่ความจำมันจะลืมครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ให้ดูอย่างมีสติเฮาเฮ็ดเพื่อไปเป็นแนวทางครับผมเพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นนะครับ
มันต้องออกงามอยู่ต้น
งามอยู่ปะ
7 6 7 5เลขพี่เลขน้อง
มอมนี่รุดนั่นเพิ่นอยู่พุ่นบ่หรืออยู่ไสเดี๋ยวนี้
ผมบ่จักครับ ชัดบ่ครับท่านผู้ชม675ท่านใดชื่นชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ลองไปตัดเบิ่งก็ได้ครับผมตัดเป็น6776 5665แต่ว่า56มันออกแล้วก็คือสิบ่มาอีกดอกครับ
บ่แน่นอน
ก็จะเป็น65หรือว่าเป็น6776 7557ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่เมื่อกี้นี่ไปแวบพอเที่ยงมองเบิ่งอยู่ลูกส้มโอนี่ครับจะมองเห็นเป็นเลข28อยู่ในนี้ แต่ว่าคันอยู่ไกลๆก็มองบ่ค่อยชัดเจนครับก็เลยบ่อยากเว้าเนาะ ก็จะเบิ่งแค่ธูปเสี่ยงทายที่คุณป้าพูนเพิ่นได้จุดไว้ให้ ท่านผู้ชมหรือว่า FC ช่องสตาร์ดา channel เพิ่นได้เบิ่งกัน675 675นี่ครับวันนี้เราก็จะมีมา2ถาดครับ ผลไม้ ช่วงนี้มันก็บ่แม่นหน้าผลไม้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มันก็ยังไม่มันบ่แม่นหน้าผลไม้ผลไม้ก็จะอึดแน่ก็มีแต่ผลไม้ตามฤดูกาลส่วนหลาย นี่ป้าพูนเพิ่นก็ได้นำบักม่วง เป็นบักม่วงบ้านๆเฮานี่แหละครับหวานคือหยังนี่ มาถวายให้ปู่ย่าตายาย เพราะเพิ่นเป็นคนโบราณเพิ่นก็มักจะกินของหวานแนวนี้แหละครับ เป็นผลไม้ เปิดทางสว่างสว่างเลยบัดนี้ ลงมาสบายเลยบัดนี้ เที่ยวง่ายบัดนี้ จังใดก็สาธุเด้อ อากงเอ๋ยปู่ย่าตายาย ก็นำไปให้โชคให้ลาภลูกหลานสุผู้สุคนเนี่ยเด้อ บ่ว่าจะเป็น FC ที่เพิ่นบ่ได้เดินทางมาก็ซ่าง เขาไปบอกเพิ่นแหน่ให้เพิ่นมีโชคมีลาภ เพราะเพิ่นได้มาซอยทำบุญเนาะ
ครับท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ เราที่ขาดบ่ได้ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชม คลิปนี้พอเที่ยงเองจะขอตัวลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจน เฮ่งเฮ่งรวยๆ กันสุผู้สุคน ไปละครับ